สาวสวยเนเธอร์แลนด์คนนี้เธอมีชื่อว่ารูซี่เธอมาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนสาวของเธออีกหนึ่งคนโดยพวกเธออยากที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนไม่ว่าจะเป็นผู้คนอาหารและวัฒนธรรมที่แตกต่างมันเป็นสิ่งที่พวกเธอนั้นตามหามาโดยตลอดโดยพวกเธอนะคะได้ไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศ โดยทั่วโลกและในวันนี้นะคะพวกเธอก็เลือกที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพราะได้ยินมาว่าเมืองไทยนั้นมีอะไรแตกต่างจากประเทศอื่นๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเลยทำให้พวกเธอนั้นสนใจและตัดสินใจเดินทางมาที่นี่และเมื่อมาถึงที่กรุงเทพนะคะที่เมืองไทยแห่งนี้มันกลับไม่เป็นอย่างที่พวกเธอคิดเอาไว้โดยพวกเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนี้ มันเหนือความคาดหมายของพวกเธอจริงๆซึ่งรูซี่และเพื่อนของเธอจะเจอกับอะไรที่เมืองไทยและจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องหารโซนฟิลมด้วยนะคะแล้วเรื่องราวของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ลูซี่เธออยู่ที่เนเธอร์แลนด์เธอบอกว่าที่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยเธอตื่นเต้นมากๆและบอกว่าเธอไม่เคยไปที่ประเทศไทยเลยไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีอะไรรอเธออยู่บ้างเธอรู้แค่ว่ามันต้องสนุกแน่ๆเธอกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินแล้ว ตอนนี้นะคะเธอก็ได้เก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางมาที่ประเทศไทยเธอบอกว่าเธอจะไม่พยายามเก็บความทรงจำดีๆที่เมืองไทยมากเท่าไหร่นักเพราะว่าเธอกลัวหากว่าเธอหลงรักเมืองไทยแล้วเธอจะไม่อยากกลับบ้านเกิดของเธอเลยและเธอได้ยินมาว่านักท่องเที่ยวได้หลายคนที่เดินทางมาในประเทศไทยส่วนใหญ่ชอบที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ ประเทศไทยทำให้พวกเขาไม่อยากกลับบ้านเกิดเธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่จะรู้หลังจากนี้แหละจากนั้นนะคะเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบินและเดินทางมาที่เมืองไทยในตอนนี้นะคะเธอบอกว่าเธออยู่ที่กรุงเทพแล้วเธอและเพื่อนของเธอกำลังนั่งอยู่ในรถและกำลังเดินทางไปที่โรงแรมแต่ก่อนที่จะไปถึงโรงแรมนะคะลูซี่เธออยากที่จะไปเที่ยวก่อนพวกเธออยากที่จะไปเดินเล่นที่ไหนสักแห่งซึ่งพวกเธอนะคะก็ได้เลือกที่จะไปเดินห้างสรรพสินค้า เมื่อถึงห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะเธอก็ได้เดินช้อปปิง้งและได้มาดื่มกาแฟที่คาเฟ่เล็กๆและเธอบอกว่าที่นี่คาเฟ่แห่งนี้นะคะมีอาหารด้วยทําให้พวกเธอได้สั่งกับผัดไทยลองมากินดูว่าผัดไทยเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทยนักท่องเที่ยวทุกคนต่างพากันมาสั่งกินที่นี่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเธอก็ไม่พลาดที่จะสั่งมาเธอก็ลองกินดูกับเพื่อนๆของเธอนะคะ เมื่อเธอได้ลองกินอาหารแล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากผัดไทยนี้อร่อยสมแล้วที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติทุกคนต่างพากันกินมันอร่อยจริงๆเมื่อกินข้าวเสร็จแล้วนะคะพวกเธอก็ได้เดินทางไปที่โรงแรมเพื่อเช็คอินเข้าห้องพักและในวันต่อมานะคะพวกเธอก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่วัดโพโดยพวกเธอนะคะก็ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วว่า วัดที่นี่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมากๆโดยนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะเดินทางมาเที่ยวหากใครไม่มาก็แสดงว่ามาไม่ถึงกรุงเทพและมีอีกวัดหนึ่งนะคะที่พวกเธอนั้นจะเดินทางไปอีกนั่นก็คือวัดพระแก้วและวัดอรุณคือเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงก่อนที่จะไปเที่ยววัดพวกเธอนั้นนะคะอยากจะดื่มกาแฟก่อนโดยพวกเธอน,น,นะคะก็ได้บอกว่าจะกินคาบูชิโน จากนั้นนะคะพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงร้านกาแฟและก็ได้สั่งกาแฟคาปูชิโน่กินเมื่อเธอได้ดื่มเสร็จนะคะพวกเธอก็ได้เดินทางออกไปที่พระบรมราชวังณในตอนนี้นะคะพวกเธออยู่ในพระบรมราชวังเธอบอกว่าที่นี่มันใหญ่โตมากๆและสวยงามมากจริงๆซึ่งเธอก็ได้อธิบายว่าการที่จะมาวัดแห่งนี้นะคะพวกคุณจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยใส่เสื้อยืดเสื้อผ้าที่มิดช,ชิด ใส่กางเกงขายาวนะคะธรรมดาก็ได้โดยที่นี่นะคะก็มีกฎระเบียบที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องทำตามในระหว่างนั้นนะคะเธอก็ได้เดินเที่ยวชมวัดแห่งนี้ไปเรื่อยๆเธอบอกว่าเธอได้เดินไปสักพักหนึ่งและพูดขึ้นมาว่าวัดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายที่นี่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเพราะมันมีบรรยากาศที่สวยงามและถูกประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับต่างๆที่วิวับนทำให้เมื่อเรามองดูแล้วนะคะวัดแห่งนี้จะดูหรูหรามาก เมื่อเดินชมเที่ยววัดแห่งนี้เสร็จแล้วนะคะพวกเธอก็ได้เดินไปต่อที่วัดโพซึ่งพวกเธอก็ได้เดินเข้าไปข้างในโบสถ์ของวัดโพนะคะที่มีพระนอนประดิษฐานอยู่พวกเธอนั้นบอกว่าพระนอนนี่ช่างใหญ่มากและสวยงามจริงๆข้างในโบสถ์ถูกประดับประดาไปด้วยของตกแต่งเต็มมากมายนะคะมันสุดยอดจริงๆเลยไม่คิดเลยว่าจะสวยขนาดนี้เมื่อเดินเที่ยวชมวัดโพเสร็จแล้วนะคะเธอก็ได้ออกมาที่วัดพักแก้ว เมื่อมาถึงที่วัดพักแก้วแล้วนะคะพวกเธอก็ได้เดินเที่ยวชมรอบๆบริเวณ ดยลูซี่นะคะบอกว่าที่นี่มันสวยงามมากๆถูกประดับประดาไปด้วยกระจกที่วิบวับสะท้อนแสงโดยพวกเธอคิดว่ากระจกนี้มันทำให้วัดดูดีขึ้นและสวยงามมากจากนั้นนะคะเธอก็ได้เดินชมเที่ยววัดอยู่สักพักหนึ่งและก็ได้สังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวหลายหลายคนนะคะที่เขากำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่โดยพระสงฆ์นะคะกำลังใช้น้ำมนต์และมาพรมที่ศีรษะซึ่งเธอก็ได้ลองไปทำดูและพวกเธอก็ได้บอกว่า มันวิเศษจริงๆที่ได้มาวัดแห่งนี้และหลังจากนั้นนะคะพวกเธอก็ได้รับพรเสร็จก็ได้ออกมาจากที่นั่นและเดินทางขึ้นรถตุกๆต่อซึ่งต่อไปสถานที่ที่พวกเธอกำลังจะเดินทางไปนั้นนะคะก็คือไซนาทาวมันเป็นยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยก็ว่าได้ที่พากันไปที่นั่นเพราะมันมีอาหารมากมายที่พวกเธอไปดูว่าที่นั่นมันมีอะไรให้พวกเธอกินบ้าง โดยพวกเธอนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้ไปที่ไทหนาทาวและหลังจากนั้นนะคะในขณะที่พวกเธอกำลังนั่งรถตุกๆอยู่นั้นพวกเธอรู้สึกสนุกสนานมากสมแล้วที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเมื่อพูดถึงเมืองไทยนะคะต้องนึกถึงรถตุกๆวันนี้พวกเธอก็ได้มารองนั่งแล้วมันสนุกจริงๆและพวกเธอนะคะเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ไทหนาทาวแล้วหรือเยาวราชนั่นเองเมื่อมาถึงแล้วนะคะพวกเธอก็ได้เดินเที่ยวชมตลาดแห่งนี้ เธอก็บอกว่าเห็นอาหารมากมายกลิ่นของอาหารที่นี่มันชวนทําให้พวกเธอนั้นหิวข้าวโดยพวกเธอนะคะจึงแวะร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อกินข้าวและเมื่อกินข้าวเสร็จนะคะในช่วงเย็นพวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่พักโดยในวันต่อมานะคะพวกเธอก็ได้ไปนั่งกินข้าวเชาว้าและพูดคุยกันว่าเธอกําลังจะเตรียมตัวไปที่เกาะเต่าในวันนี้พวกเธอนั่งอยู่บนรถเพื่อที่จะไปท่าเรือและเดินทางไปที่เกาะเต่า โดยในระหว่างการเดินทางนั้นนะคะก็ได้มีการแจกอาหารว่างและพวกเธอก็ได้บอกว่าอาหารที่ทางรถนั้นมาแจกให้ที่ใส่กล่องมามันดูน่ารักมากๆเวลาต่อมานะคะพวกเธอนะคะก็ได้เดินทางมาถึงที่เกาะเต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในตอนนี้พวกเธอนั้นกําลังอยู่ที่ชายหาดของเกาะเต่าเธอบอกว่าชายหาดที่นี่มันสวยงามมากๆเธอชอบที่นี่มันดูเงียบสงบดีและรู้สึกถึงธรรมชาตินั่นเอง โดยในตอนนี้นะคะพวกเธอนั้นอยู่ในคาเฟ่ริมชายหาดมันสวยงามมากจริงๆเธอบอกว่าฉันมาถึงที่เกาะเต่าแล้วและที่พักของฉันคือโฮมสเตย์ที่ดีที่สุดที่เราอยู่ที่นี่เป็นที่พักกลางป่าซึ่งมันดีมากๆโดยข้างในมันกว้างมากและน่าจะนอนสบายจากนั้นนะคะพวกเธอก็ได้ที่จะเช่ารถเพื่อ ขับเที่ยวชมรอบๆของเกาะเต่าโดยลูซี่บอกว่าในตอนนี้พวกเราอยากที่จะหารถสักคันเพื่อที่จะขับชมเกาะเต่าแห่งนี้เพราะว่าถ้าพวกเรานั่งแท็กซี่มันอาจจะแพงมากถึง10บยูโรดังนั้นนะคะพวกเราจะหันมาเช่ารถแทนเพราะมันมีราคาไม่แพงก็แค่1 5ยูโรเท่านั้น เธอบอกว่าเป็นการเช่าแบบรายวันถูกกว่ากันมากและหากเป็นรถสกูตเตอร์พวกเธอนะคะจะสามารถไปได้ทุกที่ที่อยากจะไปไม่ว่าจะเป็นชายหาดหรือที่อื่นๆที่รถแท็กซี่ไม่สามารถที่จะไปได้จากนั้นนะคะเธอก็บอกว่าในตอนนี้เวลา18นาฬิกาแล้วพวกเธอกำลังจะไปกินข้าวที่คาเฟ่เล็กๆริมชายหาดที่นั่นมันสวยงามมากๆพวกเธอสามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตก ที่ชายหาดตรงนั้นได้โดยพวกเธอนะคะก็ได้เดินทางไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่งก็ได้สั่งอาหารมากินพร้อมกับนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยบรรยากาศที่นี่นะคะช่างดีจริงๆมันสวยงามมากๆคือบอกว่าเธอรู้สึกดีที่ได้มาเที่ยวที่นี่และวันต่อมานะคะพวกเธอทั้งสองคนก็ได้ขับรถที่พวกเธอนั้นเช่ามาจากเมื่อวานนี้นะคะ เื่อเที่ยวชมร,บร,บรบอบๆเกาะเต่าแห่งนี้โดยพวกเธอนะคะได้ยินว่าความสวยงามได้บรรยากาศของเกาะแห่งนี้และได้ขับรถมาที่ชายหาดแห่งหนึ่งในเกาะเต่าโดยพวกเธอบอกว่าชายหาดแห่งนี้มันดูสวยงามมากๆมีโขดหินเรียงรายเต็มไปหมด พวกเธอนะคะคได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งและก็ได้ลงไปไว่ายน้ําในช่วงปะการังในทะเลนะคะพวกเธอได้ใช้เวลาว่ายน้ําและดําน้ําดูความอุดมสมบูรณ์ในท้องทะเลพวกเธอสังเกตเห็นว่าเต่าและปลามากมายทําให้พวกเธอบอกว่าที่นี่ทะเลแห่งนี้มันช่างอุดมสมบูรณ์จริงๆด้วยพวกเธอนะคะคบอกว่ามันสนุกมากๆกับการดำน้ำในครั้งนี้นะคะมันช่างเป็นวันพิเศษมากๆ พวกเธอได้พบกับเต่าทะเลและป่ามากมายหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้เล่นน้ำอยู่สักพักหนึ่งและพวกเธอก็ได้กลับมาที่โรงแรมในค่ำคืนของวันนี้นะคะเธอบอกว่าอยากจะมาปาร์ตี้ที่ชายหาดมันสนุกมากๆพวกเธอสังเกตเห็นว่าที่บาร์แห่งนี้มีต่างชาติมากมายมาจากยุโรปเพื่อที่จะมาพักผ่อนที่ชายหาดแห่งนี้มันทำให้พวกเธอนะคะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่บ้านของพวกเธอเลยเธอรู้สึกดีมากมาก และเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลด like, กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮาร์ดโซนฟิล์มของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ